สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับมื้อนี้ครับ วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ครับผมมื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผม เป็นของแม่สารคามครับผม แม่สารคามคลิปนี้แม่ส่งมาให้สรุปบนล่างเม็ดเดียวเน้นๆครับผมเนาะเพราะว่าแม่ส่งมาให้ครับผม บนคู่เดียว ล่างคู่เดียวครับผม มาฝากตอน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะถ้าชอบฝากกดติดตามเด้อกดไลค์กดแชร์ครับผม เพราะว่ากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ครับผม ไม่เสียตังค์นะครับ <laughs> ตามนี้ครับผมเนาะก่อนอื่นครับผมก่อนอื่นครับ มาดูของเลขของเพื่อนผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมก่อนนะครับ เพราะว่าผมลงคลิปไปครับผมเนาะบางคลิปมันก็ไม่เด้ง บางคลิปมันก็เด้ง บางคลิป เอฟ ซี ทางช่องก็ไม่เห็นบางคลิปก็เห็นครับผมเนาะเพราะว่ามี เอฟ ซี ทางช่อง ทักไลน์มาเยอะมากทำไมไม่เห็นของปทุมธานีทำไมไม่เห็นของพี่สาวสระบุรี เยอะแยะมากครับผมเนาะทั้งที่ผมลงคลิปไปแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับผมเนาะช่วงนี้ครับผม ทาง YouTube ก็ไม่ปล่อยให้คลิปเด้งนะครับผม เพราะว่าสังเกตเบิงครับผมเนาะคนเบิงหน่อยลงครับผม ปกติคลิปละประมาณอ่าหกหมื่นตอนนี้ประมาณเหลือประมาณสามสี่หมื่นครับผมตอนนี้ครับ คนเบิงหน่อยลงเยอะมากครับผมเนาะเพราะว่าทาง YouTube ครับผมไม่ปล่อยให้คนให้ดูครับผมเนาะต้องค้นหาเองเด้อครับผมเนาะต้องค้นหาเองนะครับ เอาอย่างเตือน เอฟ ซี ทางช่องผมเนาะเน้นย้ำครับผม เลขของเพื่อนผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมก่อนนะครับ <coughs> นี่ครับผม บนครับวิ่งหนึ่งครับ บนครับวิ่งหนึ่งครับห้าหนึ่งสี่เม็ดเดียวครับห้าหนึ่งสี่เม็ดเดียวครับผม ตัดเล่นสองตัวได้ที่ห้าสี่หนึ่งสี่แล้วก็ห้าหนึ่งนะครับ แต่ว่าเพิ่นเน้นย้ำมาว่าให้เน้นที่หนึ่งสี่เม็ดเดียวบนอย่างเดียวครับ ส่วนล่างครับผมส่วนล่างครับวิ่งสองครับสอง สาม สอง สี่ครับล่างวิ่งสองครับสอง สาม สอง สี่นะครับเลขของเพื่อนผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมนะครับให้ เอฟ ซี ทางช่องแคปหน้าจอครับผมเนาะนี่ครับผมแล้วก็มี เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะถามมาเยอะมากครับผมว่าไม่เห็นของป้านีครับผมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับผมเนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับผมของป้านีครับผมเนาะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับผมผมหาก่อนนะครับของป้านีของป้านีรอก่อนนะครับของป้านีเดี๋ยวหาให้นะครับ อันนี้วิ่งล่างเงินล้านของพี่ต่ายรอก่อนนะครับ วิ่งล่างเงินล้าน รอก่อนนะครับของป้านีอยู่ไหนเอ่ยเนาะครับผมเนาะ ขอเวลาแป๊บหนึ่งครับผม พอดีเพิ่นทักไลน์มาหาครับผมนี่ครับของป้านีครับผม ของป้านีงวดนี้ครับ อันนี้ของพี่ต่ายอรับแลรอก่อนนะครับวิ่งล่างเงินล้านรอก่อนนะครับงวดที่เราให้เจ็ดมาครับผมเนาะจับคู่ให้ศูนย์เจ็ดเลขออกหนึ่งเจ็ดครับแต่ว่าเลขวิ่ง มาที่เจ็ดนะครับ ของป้านีครับผมของป้านี หกเจ็ดเก้าศูนย์สามสี่ครับ หกเจ็ดเก้าศูนย์สามสี่ครับผมเนาะให้ เอฟ ซี ทางช่อง จับคู่เองครับผมเนาะนี่ครับผมก็ถือว่าหกตัวนี้มาบ่อยมากครับผมบางครั้งก็มาสองตัวบางครั้งก็มาสามตัวบางครั้งก็มาทั้งบนทั้งล่างนะครับผมนี่ครับของป้านีครับผมเนาะแคปหน้าจอครับผม หกเจ็ดเก้าศูนย์สามสี่ครับ โอเคครับผมเนาะมาครับผมมาดูของ แม่สารคามครับผมแม่สารคามครับ <coughs> แม่สารคาม แม่สารคามงวดนี้ ส่งแนวทางมาให้โค้งสุดท้ายครับผม สรุปบนล่างเม็ดเดียวเน้นๆครับ สรุปบนล่างเม็ดเดียวเน้นๆครับของแม่สารคามครับ นี่ครับผม แม่ ซื้อลอตเตอรี่ครับผมเนาะ ซื้อลอตเตอรี่ครับผม เจ็ดสองสามเก้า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 โอ้ สามเก้าเยอะมากครับผมเนาะนี่ครับ โค้งสุดท้ายแม่ สารคามครับผมนี่ครับ เน้นย้ำโค้งสุดท้ายแม่สารคามครับบนวิ่งเจ็ดครับหกเจ็ดสองเม็ดเดียวครับผมล่างวิ่งเก้าครับสามเก้าตัวเดียวครับนี่ครับขอให้ เฮงเฮงรวยๆทุกคนจ้าครับผมเนาะ ของแม่สารคามครับ เดี๋ยวผมเขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมของแม่สารคาม ของแม่สารคามครับ แม่สารคาม เน้นย้ำกับ เอฟ ซี ทางช่องครับผม ผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับมีแค่ YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็เน้นความฝันผมก่อนนะครับผมฝันว่าครับผมเนาะได้ไปจับปลาครับผมไม่ใช่ครับได้ไปปักเบ็ดครับผมเนาะได้ไปปักเบ็ดครับผมที่ทุ่งนาครับผม ได้ปลาช่อนมาสองตัวนะครับผมตีเป็นปลา ปลาก็คือแปดครับผมเนาะปลาก็คือแปดครับสองก็คือสองครับผมตีเป็นแปดสองสองแปดครับผมแต่ว่า ถ้า เอฟ ซี ท่านใดครับผมเนาะที่ดูคลิปนี้อยู่ จะตีเป็นตัวไหนก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์นะครับผมเนาะเพราะว่า บางคนก็ตีเป็นสองเจ็ดเจ็ดสองหรือว่าเจ็ดเจ็ดครับผมเนาะเพราะว่าปลาครับผม จับปลาได้สองตัวครับไปปักเบ็ดครับผมได้ปลาช่อนสองตัว บนครับเลขความฝัน ผมตีเป็นแปดสองครับผมเนาะ บนครับวิ่งเจ็ดครับ ของแม่สารคามครับ บนวิ่งเจ็ดครับ จับคู่ให้เม็ดเดียวครับเม็ดเดียวก็คือ หก เจ็ด สองครับ หกเจ็ดสองครับ หกเจ็ดสองครับ ส่วนล่างครับส่วนล่าง ล่างก็ให้มาเม็ดเดียวนะครับล่างครับ ล่างวิ่งเก้าครับ ล่างวิ่งเก้าครับ จับคู่ให้เม็ดเดียวครับผมเนาะ จับคู่ให้เม็ดเดียวครับนั่นก็คือ สาม เก้าเม็ดเดียวครับ สามเก้าเม็ดเดียวครับย้ำเน้นโค้งสุดท้ายของแม่สารคามครับเพราะว่ามือนี้ วันที่สิบสามแล้วครับผมสับสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกอีกประมาณสามมือครับผมเนาะเลขออกแล้วครับผม สิบหกทับห้าทับ หก เจ็ดครับ นี่ครับผม ให้ เอฟ ซี ทางช่องแคปหน้าจอเอาครับผมเนาะของแม่สารคามครับ บนครับ หกเจ็ดสองเม็ดเดียวครับผมล่างสามเก้าตัวเดียวครับนี่ครับผม แม่ ซื้อลอตเตอรี่ครับผมเนาะ สามเก้า แล้วก็เจ็ดสอง หนึ่งใบครับหกเจ็ดสอง หนึ่งใบแล้วก็นอกนั้นสามเก้านะครับของแม่สารคามครับนี่ครับ แม่สารคาม แล้วมาดูนี่ก่อนแป๊บนึงครับผมมาดูก่อนนะ สรุป หลักสิบล่างครับเมื่อวานครับลงคลิปไปครับสรุปหลักสิบล่างครับ ของแม่สระบุรีครับสามห้าหกครับ ของแม่กทมครับเก้าหนึ่งสามครับ ของผมเองครับหนึ่งสามเจ็ดครับของ เอฟ ซี มอมแมมครับเจ็ดหนึ่งสามครับของพี่ต่ายระยองครับเก้าสามห้าครับ ทุกสำนักครับผมเนาะนี่ครับหนึ่งสำนักสอง สาม สี่ ห้าครับผมเนาะ ห้าสำนักครับผม ชนกันที่สามเม็ดเดียวครับผมชนกันที่สามเม็ดเดียวครับสรุปหลักสิบล่างนะครับผมนี่ครับผม ชนกันที่สามเม็ดเดียวล่างเด่นที่สามครับงวดนี้ครับผมเนาะ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับผม ผมว่าสามน่าจะมาล่างนะครับผมนี่ครับ เพราะว่ามันเคยมาว่า งวดที่ว่ากันก้อนครับผมเนาะชนกันที่เก่าครับผมออกเก้าศูนย์ครับผมเนาะ งวดนี้ชนกันที่สามครับจะออกสามเก้าหรือเปล่าครับหรือว่าสามศูนย์หรือว่าสามสองให้ เอฟ ซี ทางช่องไปจับคู่เองนะครับผมเนาะนี่ครับผม เอาก็ตามนี้ครับผมเนาะ ให้ เอฟ ซี ทางช่องแคปหน้าจอเอาของแม่สารคาม แล้วก็สรุปหลักสิบล่างพร้อมกันไปเลยครับผมนี่ครับ แคปหน้าจอนะครับ ก็ตามนี้ครับผมเนาะ กระสุดท่านี้ครับผมก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดติดตามให้ในเด้อกดไลค์กดแชร์ครับผม เพราะว่าครับกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะไม่เสียตังค์นะครับ ไม่เสียตังค์ครับผมฮ่าฮ่าฮ่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมเนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับเป็นของอาจารย์ตีแปดริ้วครับผม วิ่งล่างตัวเดียวครับ คลิปนี้สวัสดีครับ